เทคนิคทำให้ด้ามคาด แน่น ไม่หลุดไม่หลวมง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ได้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับตะพูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้เราก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆสำหรับคนที่ทำการเกษตรที่รักการเกษตรนะครับอุปกรณ์เกษตรของเราก็คือคาดนะครับ ที่ต้องจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกกับคนที่ปลูกผักกินเองปลูกผักด้วยมือ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรก็คือต้องมีเครื่องมือเหล่านี้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ที่เราจะใช้ทำงาน ทำแปลงผักนะครับ ลากหญ้าลากใบไม้คือต้องใช้คาดคาดนะครับ แต่คาดก็มีหลายแบบคาดยุคใหม่ก็มีแล้ว แต่นี่คือคาดยุคเก่ายุคโบราณ ยุคที่คร่ำครึมากมายนะครับ ก็เป็นคาดของด้ามไม้วิธีทำก็คือนำซื้อคาดมาประกอบกับด้ามไม้ใส่ลงไปใส่ตอกตะปูไปชึกหนึ่ง ตอกลงไปถึงมาก แต่คาดเนี่ยอุปมันจะหลุดจะโคนมันก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช้กำลังเหมือนจอบ แต่เทคนิคการทำให้คาดแน่นก็เหมือนกันครับ เราก็จะทำวิธีง่ายๆเราก็จะนำไปอย่างนี้แล้วก็แช่ลงไปอย่างนี้ประมาณแปดชั่วโมงวันหนึ่งวันครับ พอแช่เสร็จนะครับเราก็ออกมาให้ตากแดดสนิมมันก็จะออกมันทำให้ทุกอย่างมันแน่นขึ้น แล้วเราก็ไปใช้งานลากคือคือคือได้ดั่งใจนะครับ นี่คือการเทคนิคทำให้คาดแน่นง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เป็น นี่คืออุปกรณ์โบราณนะครับ โบราณอีกแล้ว ตอนนี้คือเราใช้วัตถุโบราณนะครับ เนี่ย คือ ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกของการทำการเกษตร แบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับผม เทคนิคทำให้คาดแน่นง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับผม